ทุกการเรียนรู้ของโลกก็จะตั้งอยู่บนทวิลักษณะ ทวิแปลว่าสองก็คือลักษณะที่เป็นขั้วตรงข้าม ไม่ขาวก็ดำ ไม่ถูกก็ผิด ไม่มืดก็สว่างนะครับ แต่ดูเหมือนว่าศูนย์กลางของจักรวาลที่ทำให้เกิดความมืดความสว่างเนี่ย มันกลายเป็นดวงอาทิตย์นะ ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลนี้นะครับ และการเคลื่อนผ่านรอบๆดวงอาทิตย์ของดวงดาว แล้วก็มีการทับซ้อนกันทำให้เกิดความมืดนะ นั้นจะว่าไปแล้วเนี่ยความมืดก็เป็นส่วนหนึ่งของความสว่าง ที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเวลาเราต้องการใช้กฎแรงดึงดูด เราต้องการเข้าถึงพลังงานของอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล ซึ่งเราจะได้รับการถ่ายทอดอนันตปัญญา หรือว่าปัญญาไร้ขีดจำกัด เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตของเราที่มันค้างค้างที่มันไม่รู้ว่ารากลึกของมันเป็นอะไรเนี่ย เราจะต้องพยายามฝึกฝนตัวเองให้ออกจากทวิลักษณะก็คือการไม่ตัดสิน ถ้าฟังอย่างนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องทำยังไงให้เราเป็นคนที่ไม่ตัดสินนะครับ ก็ต้องฝึกยับยั้งชั่งใจในการที่จะไม่ทำตามอะไรความคิดว่าอันนั้นถูกอันนั้นผิด ซึ่งมันจะถูกชักลากไปจากความรู้สึกโกรธ จากความรู้สึกรัก พอใจไม่พอใจนะครับ มันจะยากไอ้ตรงที่ไอ้ตรงพอใจนี่แหละนะครับ ทำยังไงจะให้เรารู้สึก รอดูไปก่อน ไม่เข้าไปตัดสิน แล้วมันก็ท้าทายมากเวลาที่เราพร้อมจะโกรธใคร เราพร้อมที่จะห้ำหั่นกับใครนะครับ การยับยั้งชั่งใจ มันทำให้เราสงสัยว่าก็เห็นต่อหน้าว่าเขาทำผิด ก็เห็นต่อหน้าว่าเขาทำไม่ดีกับเรา ก็เห็นต่อหน้าว่าเขาทำในสิ่งที่เราต้องร้องห่มร้องไห้ แล้วก็เสียเงินเสียทอง แต่เงี้ยจะไม่ให้โกรธได้ยังไง จะไม่ให้ต่อว่าได้ยังไง แต่นั่นแหละครับ มันคือสิ่งที่ท้าทาย เพราะว่าถ้าเราสามารถเซตค่าความรู้สึกของเราให้เป็นกลาง เราสามารถที่จะ ไม่ตัดสินในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ยืดออกไปก่อน ยืดออกไปก่อน เพื่อรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สถานการณ์มันจะคลี่คลายอย่างไร บางทีการที่ใครบางคนเนี่ยทำให้เราเจ็บช้ำระกำใจ แต่พอเวลาผ่านไป เราไปเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เราหลุด หลุดจากคนคนนั้น หลุดจากสถานที่นั้น หลุดจากงานที่ทำแล้วรู้สึกว่า โอ้โห กว่ามันจะได้มรรคได้ผลจากการทำงานนะครับ มันก็เกิดโชคดี โอกาสดีๆ ความโชคดีที่มันเข้ามาในภายหลังเนี่ย มันเกิดจากตอนนั้นแหละ ตอนที่เรายับยั้งชั่งใจ ไม่ตัดสิน พอไม่ตัดสินเนี่ย มันอดทน ไอ้พลังงานลบที่มันจะเกิดขึ้น แล้วมันจะไปดึงดูดความโชคร้ายในอนาคต มันก็อ่อนกำลังลง แล้วคราวนี้ถ้าเราเข้าใจกฎของ ทวิลักษณะ มันไม่โชคร้ายก็โชคดี งั้น ถ้าเราไม่หมั่นขยันในการสร้างพลังงานแห่งความโชคร้าย พลังงานแห่ง ความล้มเหลวคือความโกรธเคืองเครียดแค้นขึ้นมาในใจเนี่ยเท่ากับว่าเราลดพลังงานด้านหนึ่งพลังงานอีกด้านหนึ่งมันก็จะเพิ่มขึ้นนี่แหละครับคือการใช้กฎแรงดึงดูดจากเรื่องของการที่เราไม่ตัดสินผู้ใดนะต้องพยายามพยายามไม่ตัดสินพยายามไม่เข้าไป ข้องเกี่ยวในความขัดแย้งพยายามไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครแค่นี้คุณก็จะสังเกตได้ว่าชีวิตเราก็จะดีขึ้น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 เป็นลำดับและสุดท้ายคุณก็จะเข้าใจกฎแล้วก็จะรู้ว่าโอ้โหการไม่ตัดสินใครการรอดูไปก่อนและอยู่กับเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ว่าเราต้องการสิ่งใดนั่นแหละคือศิลปะในการใช้ชีวิตที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ